อันนี้ก็จะเป็นนะครับ วงจรของถัง ปั่นแห้งนะครับเนี่ย สายสีฟ้านี่เห็นไหม จะเข้าไปที่สวิตช์แล้วก็ออกมาเป็นสีแดง ออกมาเป็นสีแดง ไปตรงไหนต่อมาตรงนี้ มาตรงนี้ก็เข้าอ่าตรงเซฟตี้สวิทซ์เห็นไหมเซฟตี้สวิทซ์ตรงนี้เห็นไหมมันจะมีหน้าสัมผัสอยู่ เห็นไหมข้างในจะเป็นหน้าสัมผัส เห็นไหมเวลาเรา สมมติว่าเรา เปิดฝาถังนะครับเนี่ย สมมติว่าเราเปิดฝาถังขึ้นมานะครับ หน้าสวิตช์สัมผัสตรงนี้ก็ จะอ่าแจกออกจากกันนะครับทำให้ไฟไม่ทำงานทำให้อ่า หน้าสัมผัสตรงนี้ออกจากกันใช่ไหมแบบนี้เห็นไหม มอเตอร์ก็จะหยุดทำงานนะครับ เบื้องต้นอ่ะ ก็คือให้มาเช็คตรงนี้ก่อนครับ เวลา อ่าหลายคนเลย มาเจอครับปัญหาตรงนี้คือมันเสียหน้าสัมผัสตรงนี้มันเสียก็คือไฟไม่ติดนะครับ แล้วก็ อย่าลืมเช็คข้างบนด้วย ไฟเข้าสี ฟ้าออกสีแดงนะครับ ต้องมีไฟมานะเนี่ย ถ้าไม่มีไฟก็ลองสลับปลั๊กดูนะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของ หน้าสัมผัส เห็นไหม เวลา เราเปิดนะครับ เปิดฝาหน้าสัมผัสก็จะแจกออกจากกันทำให้มอเตอร์ไม่ทำงานนะครับ ถ้าใครจะต่อตรงก็ได้นะ ต่อตรงคือจับสายสองสายนี้ยัดกันเลย และในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินนะเพื่อนๆต้องไปปิดสวิตช์ก่อนนะ ถึงจะเปิดฝาถังได้ไม่งั้นเดี๋ยว มีปัญหานะครับเนี่ย ถ้าหากว่าเราจะต่อตรงนะครับ ถ้าหากว่าเราจะต่อตรง เวลาเราเปิดสวิตช์ทำงานอย่างเงี้ย ถ้าเรา จะเปิดฝาถังอย่างเงี้ย มอเตอร์ก็ยังทำงานอยู่นะ แล้วก็เบรกก็จะค้างด้วย เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าใครต่อตรงแล้วก็ เวลาใครจะเปิดอะไรก็ให้มาปิดสวิตช์ก่อนนะครับเนี่ย เพราะว่าหน้าสัมผัสตรงนี้ ถ้าหากว่าเราต่อตรงไปแล้ว มันก็จะ ทำงานตลอดเวลานะครับ ก็ประมาณนี้ครับเบื้องต้น